สิ่งที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วเนาะครับว่า ผู้ใหญ่บ้าน เรามาถึงจุดนี้ เราข้าม เราผ่านอุปสรรคอิหยังมานะครับ ในบ้านฮักก็ได้เว้ากันนะครับเพิ่นได้โพสต์ข้อความนะครับเพิ่นบอกว่า คุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ระยะเวลาบ่ถึงปี จากคนที่เริ่มต้นจากศูนย์มาฮอดมื้อนี้ เขาได้พาทุกคนเดินทางมาไกลมาก เขาสามารถ ลบคำดูถูกเหยียดหยาม ของคนกลุ่มหนึ่ง ที่สบประมาทในความสามารถของเขาไปได้ ต้องยอมรับความจริงๆว่า ใจเขาสู้ และกะแกร่งแค่ไหน กว่าจะฝ่าฟันมาได้จนฮอดมื้อนี้ ขอเป็นกำลังใจให้คนเก่งนะครับนะแล้วก็ เพิ่นก็ใส่รูปภาพของผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ อ่าบอกง่ายๆทำท่ามินิฮาร์ทเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ คนเฮา ถ้าผ่านอุปสรรคมาได้ มันก็สิเฮ็ดให้ตัวเจ้าของแข็งแกร่ง แม้นอุปสรรคนั้นมันสิใหญ่ขนาดใดก็ตามนะครับแม้แต่คนเฮาทุกๆคนบ่อยากมัน ให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นดอก แต่เมื่อมันเกิดมาแล้ว มันก็ต้องยืนหยัดครับ น้ำตา ที่มันหลั่งออกมาบ่ว่าสิข้างนอกหรือข้างในก็ตามครับ ก็ต้องเก็บไว้ เฮานะ ต้อง ฝ่าให้มันได้ครับยืนหยัดให้มันได้ก่อน เมื่อยืนหยัดได้แล้วนั่นล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นลูกเต้าลูกหลานที่อยู่ในองค์กรเฮานั่นครับมันก็สิพาไปรอด บ่แม่นว่าสิเอาแต่โตรอดโตเจ้าของนะครับ มันมองได้หลายอย่างนะครับ พี่น้องก็คงต้องพิจารณาเบิ่งเอาล่ะครับ บ่ไป ว่าร้ายหรือว่าอิหยังผู้ใดนะครับ มันเห็นเองมันเป็นเองนะครับ ทุกอย่าง กฎแห่งกรรมมันมีครับ ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ผมก็ เชื่อว่ามันมีจริงนะครับ มันบ่รอไปถึงชาติหน้าชาติหยังดอกครับ มันเห็นเร็วต่อครับแนวนี้ มันบ่ได้โดนดอก ถ้าชาติหน้ามันก็สิมีจริงแต่ว่า ตายไปแล้วเฮาคงสิบ่ได้รับรู้อิหยังดอกครับ เมื่อชีวิตมีชีวิตอยู่นะครับโตเป็นๆนี่ล่ะครับ มันเห็นดอกครับ บ่ต้องบอกไผก็ฮู้นะครับว่าตอนนี้มันเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งที่ล่ะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเป็นแบบหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเป็นแบบหนึ่ง ซึ่งมันตรงกันข้ามกันมากนะครับ ง่ายๆดังฟ้ากับเหวที่เขาว่านั่นล่ะครับ แฮงเมื่อก่อนเด้อ แฮงมีคนดูถูกเหยียดหยามปานใดนะครับ นั่นล่ะบางทีมันก็เป็นแรงผลักดันนะครับให้เฮา มีแฮงฮึดสู้ เฮ็ดให้จนประสบความสำเร็จได้ เพราะคำพวกนั้นนะครับ แต่คำพวกนั้นที่เขาดูถูกเหยียดหยามมันกลับไปทิ่มแทงโตเจ้าของเอง โตเจ้าของแบบใดครับ บ่ว่าสิกระแสอิหยังต่างๆนะครับ หรือว่า คนภายใน เป็นจั่งใดครับตอนนี้ คนในองค์กร ก็จักสิรอดหรือบ่รอดแล้วครับอืม มันก็ย่อมเป็นไปเนาะครับเนาะบ่บ่ว่าผู้ใดนะครับว่า สิเป็นไผก็ตามแต่ถ้าเฮ็ดอิหยังบ่ดีไว้นะครับ มันก็ต้องกลับไปหาคนคนนั้น บ่ว่าสิว่าคำเว้าคำว่าคำหยังว่ามันสิไปรอดหรือบ่รอดมันสิไปจั่งใดได้ มันสิแม่นอิหยัง มันไปมันไปหาถอกหาเที่ยวของสันจั่งซี้คำเว้าคำดูถูกเหยียดหยามที่ คนได้ว่านะครับ นี่ครับเป็นจั่งใดบาดนี้ มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันพาองค์กรให้อยู่รอด มีงานมีการเฮ็ด นะครับมีเงินมีทอง นั่นล่ะครับ นี่คือสิ่งที่มันปรากฏให้เห็น ว่าง่ายๆโดยเด่นชัดเลยครับ บ่ต้องให้คนเว้าสรรเสริญเยินย่อยากครับ มันชัดเจนออกมาครับ พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับ ถ้าคน มักตำหนิติเตียนหรือ ว่าร้ายให้คนอื่นนั่นล่ะพี่น้องมันเป็นแบบนี้ล่ะครับผู้ใดสิไปรอดล่ะครับ มันบ่รอดดอก มีแต่เฮ็ดให้ตัวเจ้าของล่มจมนะครับมัน ถ้าสิคิดว่ามันดีมันบ่แม่นแนวดีเด้อครับคำเว้าคำจาคำดูถูกของคนนี่ครับ บ่ซั่นเพิ่นสิบอกว่า คือเว้ามันก็เป็นกรรมคือกันบ่ครับกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพู้นแหล้วครับ มันเฮ็ดให้ ตัวเจ้าของน่ะตกต่ำได้เด้อครับเพราะฉะนั้นการว่าให้คนอื่นว่าร้ายนี่บ่จำเป็นก็อย่าจะไปหาว่าครับอย่าสิคิดว่ามันดีเด้อครับเด้อ อืม บางคนว่ากับผู้ใดเกิดมาบ่เคยเฮ็ดผิดพลาดเมื่อคุณรู้ว่ามันสิผิดแล้วคุณไปทำทำไมครับ อย่าสว่าเป็นข้ออ้างแค่นั้นดอกครับ มันอ้างได้มันก็บ่ขึ้นหรอกครับ เพราะหยัง เพราะคำเว้าตัวเจ้าของทั้งนั้นครับที่ฆ่าตัวเจ้าของ บ่ผู้ใดฆ่าตัวเจ้าของย้อนจากตัวเจ้าของเองครับ อืม เพราะเหตุแบบนี้ล่ะครับ หลายๆคนมันมองเด้อครับเด้อ เสมอสื่อโซเชียลมันแฮงเร็วนะครับเนาะ เพราะว่าคำเว้าคำจาอีหยังที่เฮ็ดให้คนอื่นเสียหาย หรือว่าเฮ็ดให้ตัวเจ้าของสูงค่าขึ้น คิดว่าเว้าถูกแล้วแม่นบ่ครับ นี่ล่ะครับ สิมาเว้าเรื่องนี้มีแต่คนมาให้กำลังใจเด้อครับผู้ใหญ่บ้านเด้อ ผมสิบอกไว้ก่อนว่า เออ มันทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ที่ผ่านมานี่ มันเป็นอดีตที่บ่ต้องไปจำครับ ต่อไปก็มีแต่เรื่องดีๆที่สิเข้ามาเนาะครับเนาะ เฮาบ่ต้องไปสนใจอิหยังแล้วครับ เฮาเฮ็ดของเฮาให้มันดีที่สุด บ่ต้องเอาคำเว้าคำจาของบางคนบางกลุ่มบางก้อนที่มีอคติแก่เฮานะครับ มาคิด บ่ซั้นมันก็แค่นั้นครับ มันไปคิดตามเขาเว้าบ่ได้ดอก เขาเว้าเขาก็ถือของเขาเอง มันย้อนกลับไปเองครับพี่น้อง พี่น้องว่าแม่นบ่ เรื่องแบบนี้มัน มันสุคนก็เห็นแล้วล่ะครับ มันย้อนไปอย่างแรงนะครับ บ่แม่นค่อยๆเด้อ นี่แหละครับ เฮาก็ให้กำลังใจกันไปครับ เพราะหยังตอนนี้แล้วก็คือเว้าง่ายๆมันติดลมบนแล้วเนาะครับเนาะของโตเกียวมิวสิคนี่แหละครับเฮาก็ซอยเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆครับ